วันนี้ก็เป็นวันที่ 2 พฤษภาคม วันนี้เราก็มารีวิวสวนผักเหมือนเดิม เหมือนทุกๆวัน วันนี้คือมีเรื่องเซอร์ไพรส์ก็คือผักบุ้งออกยอดแล้ว นี่ เยอะเลยนะ แต่ว่าปลูกช่วงฝนมันจะโตเร็วนะเนี่ย แต่คราวเนี้ยเมื่อตอนแรกก็ไม่รู้ว่ามันออกอะเนาะ ก็เลยไม่ได้เอาฟางออกก่อน เซอร์ไพรส์นี่ผักชีก็ออกแล้ว เขาบอกว่าจริงๆเราต้องเก็บฟางออกหลังจากที่ต้นผักชีแตกแล้ว นี่เราก็ไม่กล้าเก็บนะ เพราะว่าเรากลัวดึงเนี่ย ถ้าดึงฟางอย่างเงี้ย ดึงออก ก็กลัวผักชีก็จะถอนก็เลยไม่กล้า ดึงฟางออก เดี๋ยวก็แค่เก็บหญ้าพวกนี้ออกแค่นั้นก็พอละ เมื่อก่อนเราปลูกช่วงไม่ใช่ฝนนะ นานมากเลยกว่าจะได้ กว่าจะเห็นต้นผักชี แต่รอบนี้มีฝนตกอะ่ะ ค่อนข้างเร็ว เดี๋ยวไปดูใกล้ๆแปลงนี้ นี่แปลงนี้ไม่มีหญ้า มีแต่ต้นผักชี หญ้านี่ก็น่าจะหญ้าเป็นหญ้าฟางข้าวนะ นี่ดูพอได้ฝน โอ้ยยอดพุ่งเชียต้นพุ่งดูสิ แต่ว่ามีข้อเสียของผักขึ้นช่ายนะ ที่เราเคยรีวิวให้ดูครั้งที่แล้วเนี่ย ยังเก็บไปกินไม่หมด มันจะหมุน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 อย่างนี้เลยพอลมมา แต่ต้นหอมเนี่ยดี ยังไงก็ไม่ตายอะอยู่มายาวๆเลย สิ่งที่ดีที่สุดก็คือว่า นี่สิ่งที่ดีที่สุด เก็บกินทุกวันนะ นี่ เจ้าต้นผักบุ้ง เขาก็แตกทุกวันเหมือนกันนี่ แต่พอฝนมาปุ๊บ ก็จะได้กินเยอะหน่อย พอไม่มีฝนก็จะแกรนแคะแกนนิดหน่อย สาระแหน่รอบนี้ก็เหลือเท่านี้ นี่มีพริกมาโตในสวนอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ไม่ได้ปลูก ไม่ได้เพาะนะ มันขึ้นเอง ดูผักบุ้ง เขาจะเกิดหลายๆจุดนะ จะเกิดไปเรื่อยๆ ส่วนต้นโหระพาต้นนางรัก ทุกอย่างนี้โดนตัดไปกินหมดแล้ว แล้วก็ต้องรอรอบใหม่ ถึงจะได้กิน นี่กระถางใหม่นะ โซนใหม่เลย เพิ่งปลูก ผักบุ้งเหมือนกัน เป็นผักบุ้งนานี่แหละ ไม่ใช่ นี่เจ้าต้นกระเพรา รอบนี้ปลูกกระเพราคือเป็นฝนนะติดง่ายเนี่ย 1 ต้น 2 ต้น 3 ต้น 4ต้น 5ต้น รอบนี้ปลูกกะเพราไว้5ต้น ที่มันแบบมันไม่สวยเพราะว่าเราก็ คือปลูกผักเนาะก็คือปลูกไปกินไป นี่ ภาพรวมนะ ปลูกไปกินไปก็เหลือเท่าไหร่ก็เท่านั้น แต่ว่า เวลาปลูกผักอะคือถ้าเราไม่ตัด เนี่ยเราต้องตัดแกงกิ่งตลอด ต้องคอยดูตลอด ถ้าเราไม่ตัดไม่แต่งไม่ถอนหญ้าไม่อะไร ปลูกแล้วทิ้งฟางเลยอ่ะ ไม่มีทางได้กินหรอก วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อน บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่